ก็คือเข้าข่ายบัญชีม้าซึ่งเป็นข้อสันนิษฐานพื้นฐานของธนาคารเราตรงนี้คุณพี่ทราบมาก่อนไหมครับ
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้แต่เขาเอาไปเปิดบัญชีเขานี่ไม่ใช่เปิดบัญชีผมหรือเปล่า
ไม่รู้ เขาเปิดบัญชีภายใต้อนุมัติของคุณนะครับ
ถ้ายังต้องการให้เราช่วยลด ความกดดันลงนะครับในเรื่องการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตเนี่ยเขาต้องทำให้เราเห็นว่าประเทศเขาคลีนจากเรื่องนี้คิดว่าตรงนี้เราก็มาถูกทางแล้ว
เอาเทียน
เอาเทียน
ค่ะ
หุงข้าวทำไง
ไอ้ถ่านพี่ใช้ถ่านเอาค่ะเดือดร้อนเดือดร้อนอยากให้ทางไทยเปิดให้อะ
ใช้ถ่าน ไงบ้าง ครับ
มาตรการของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการฮะว่ามันมีส่งผลกระทบต่อกลุ่มขบวนการนี้โดยตรงนะครับทำให้บริษัทขนาดเล็กเขาก็ย้ายพื้นที่ไปแล้วก็ขนาดใหญ่ก็ลดระดับปฏิบัติการลงพอเขาลดระดับปฏิบัติการเนี่ยพนักงานส่วนหนึ่งก็จะต้องก็ต้องถูกปล่อยตัว
เราพบว่า พวกนี้ ส่วนใหญ่คือ สมัครใจเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดจะเข้าไปทำธุรกิจไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครถูกบังคับเลย
ในทุกๆวันจะมีสายโทรศัพท์จำนวนมากที่โทรหาผู้คน
พัสดุจากไหนครับ
มีพัสดุของคุณตกค้างอยู่ครับ
อะไรนะฮะ
พัสดุของคุณตกค้างอยู่ครับ
ตกค้างอยู่ที่ไหนครับ
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
อันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าครับ
พร้อมเสียงปลายสายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือพนักงานบริษัทขนส่ง หลายคนหลงเชื่อและทำตามคำแนะนำอย่างไม่ทันตั้งตัว ก่อนจะพบว่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่เบื้องหลังการกดรับสายเพียงไม่กี่วินาที อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียเงินก้อนทั้งหมดในบัญชี ศูนย์ปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใหญ่อยู่ในเมืองเมียวดี โดยเฉพาะชเวโกโกและเคเคพาร์คกาสิโน พื้นที่เหล่านี้เป็นเขตปกครองพิเศษที่อำนาจรัฐเข้าไม่ถึง และอยู่ภายใต้การดูแลของผู้มากบารมีฝั่งเมียนมาที่ให้การคุ้มครอง จึงกลายเป็นอาณาจักรบ่มเพาะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ก็คือพอไปถึงได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ให้ให้ให้อยู่ในห้องพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีคนพาไปดูสถานที่ทำงาน สถานที่ทำงานก็มีประมาณสี่ถึงห้าสิบคน
สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทยบังคับใช้มาตรการตัดไฟฟ้าปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและงดขายน้ำมันไปฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมาทรัพยากรสำคัญที่กลุ่มอาชญากรใช้หล่อเลี้ยงขบวนการเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำให้มีการทยอยส่งบุคคลต่างชาติจำนวน สองร้อยหกสิบ ราย ยี่สิบ สัญชาติ ข้ามพรมแดนจากเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา กลับมายังฝั่งไทยผ่านช่องทางท่าข้ามสินค้าหมายเลข ยี่สิบแปด ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร ดำเนินการรอรับตัวในครั้งนั้น แบ่งเป็นชาย สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย หญิง สามสิบเก้า ราย ในจำนวนนี้มีสัญชาติเอธิโอเปียมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย และสัญชาติเคนยา ยี่สิบสาม ราย ทำให้ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นสัญญาณของการแก้ปัญหา หรือเป็นเพียงหนึ่งในกลยุทธ์ของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติที่ต้องการหลบเลี่ยงแรงกดดันจากนานาชาติ และภายในวันเดียวกัน บทบาทของหม่องชิตตู เลขาธิการกองทัพ บี จี เอฟ ถูกจับตามองอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงแถลงการณ์ทางการเมืองเพื่อสร้างภาพลักษณ์หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการกวาดล้างองค์กรอาชญากรรมอย่างจริงจัง หลังจากเขาออกแถลงการยืนยันความร่วมมือกับรัฐบาลไทยในการปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หม่องชิตตู เลขาธิการกองทัพ บี จี เอฟ นำกำลังทหารพร้อมอาวุธครบมือ บุกปิดล้อมสำนักงานไซเบอร์กลุ่มย่าไทยโดยใช้มาตรการสอบถามชาวต่างชาติในพื้นที่ว่าต้องการเดินทางกลับประเทศหรือไม่ ทำให้มีผู้ประสงค์ขอเดินทางกลับกว่า ห้าร้อย คน หลังจากหม่องชิตตูเลขาธิการกองทัพ บี จี เอฟ ประกาศส่งตัวบุคคลต่างชาติกลับไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เราสอบถามถึงแผนรับมือการคัดแยกระหว่างเหยื่อกับผู้กระทำความผิดกับพลตำรวจเอกทัชชัย ปิตะนีลบุตร จเลตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ก่อนให้ข้อมูลกับเราว่าประเทศไทยใช้แนวทางการคัดแยกเหยื่อค้ามนุษย์ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติหรือ เอ็น อาร์ เอ็ม คัดแยกระหว่างเหยื่อกับผู้กระทำความผิดโดยตรวจสอบจากฐานข้อมูลของตำรวจข้อมูลสถานทูตและการสอบสวนเชิงลึก
ผมไม่อยากเห็นคนที่ ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สมัครใจไปหลอกคนอื่นและกลับมาในฐานะที่เป็นเหยื่อ เรามีกระบวนการคัดกรองที่เรียกว่า เอ็น อาร์ เอ็ม ในการคัดกรองคัดแยกตามกฎหมายนะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะทางฝั่งตำรวจเราเนี่ยก็มีแนวทางในการสืบสวนขยายผล ซึ่งข้อมูลจากสถานทูตข้อมูลจากทางการของประเทศต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราจะต้องใช้ข้อมูลจากการคัดกรองในพื้นที่เวลาคนเดินทางเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดที่เรามีการคัดกรองไว้ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับแล้วก็ข้อมูลจากการที่เวลาเขากลับมาและการการซักถามในกระบวนการ
ค่ะ
เอ็น อาร์ เอ็ม และกระบวนการสืบสวนของเราทั้งสองสามส่วนเนี่ยจะถูกนำมาใช้ เพื่อในการพิสูจน์ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็น เป็นเหยื่อหรือว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆชุดแรกเนี่ยนะครับเราก็มีพบคนฟิลิปปินส์
ค่ะ
ที่เป็นทำหน้าที่ในการหลอกคนเข้ามาทำงาน อันนี้เราก็พบคนนี้ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลจากการแลกเปลี่ยนกับทางการฟิลิปปินส์ อันนี้ก็คงเป็นการแยกดำเนินคดี
นอกจากนี้พลตำรวจเอกธัชชัยยังให้ข้อมูลว่าจากข้อมูลการคัดกรองบุคคลต่างชาติที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองภายในอำเภอแม่สอดภายใต้มาตรการเข้มงวดและช่วยเหลือบุคคลที่อ้างว่าเป็นเหยื่อของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองเมวดีประเทศเมียนมาซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของอาชญากรรมกลับพบข้อเท็จจริงว่าแรงงานที่เดินทางไปยังเมืองเมวดีเป็นเหยื่อเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้นที่ถูกหลอกลวงจริงขณะที่อีกร้อยละเก้าสิบเก้าเดินทางไปด้วยความสมัครใจ
จากการคัดกรองที่ที่ด่านแม่สอดเป็นยังไง
เราพบความชัดเจนมากในเรื่องของตัวเลขสถิตินะครับ อันที่หนึ่งลดลงแน่นอนลดลงไปเยอะมากนะครับ อันที่สองคือเราพบว่า มีเราพบอยู่ประมาณ สองสาม คนเท่านั้นนะครับ ที่มาแล้วบอกว่าถูกหลอกนอกนั้นคือรู้ตัวครับว่าตอนนี้กำลังเข้ามาในพื้นที่อำเภอแม่สอด สมัครใจมา แม้กระทั่งบางคนเราเราไม่ไม่พบแผนการท่องเที่ยวแล้วให้คุยกับสถานทูตของประเทศตนเองก็ยืนยันว่าเป็นสิทธิ์ของเขาในการจะเข้ามาท่องเที่ยวอีกมิติหนึ่งเนี่ยแม่สอดก็เป็นเมืองธุรกิจคนต่างชาติหลายๆคนก็มาทำธุรกิจมาท่องเที่ยวจริงๆตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้อง
ค่ะ
balance ครับเพราะแต่เดิมเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับค้ามนุษย์เราไม่ได้มองเป็นเรื่องเดียวกัน แต่วันนี้พอเราทำงานไปสักพักเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับค้ามนุษย์มันเรื่องเดียวกัน แต่ก็เป็นโชคดีของเราที่ว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ผมเป็นทั้งสองศูนย์แนวโน้ม
ค่ะ
ว่าจะมีการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมด ที่อยู่ฝั่งเมียวดีในพื้นที่ทั้งหมดในสถานการณ์ในปัจจุบันผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่การที่เราจะพิสูจน์ทราบตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะต้องมีการไปตรวจสอบ จุดที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราคงต้องทำงานร่วมกับประเทศต่างๆว่ายังมีคนที่ถูกหลอกจากจุดตรงนี้หรือไม่ผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ทางประเทศต้นทางเนี่ยจะต้องไปเช็ค ไอ พี ว่าคนที่ถูกหลอกการหลอกทั้งหมดเนี่ยมาจากที่นี่หรือไม่ อันนั้นก็เป็นข้อมูลอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมีการประชุมร่วมกับทาง ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่ผมเป็นหัวหน้า Task Force เรื่องนี้นะครับการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวเรื่อง ไอ พี address ว่าจุดที่หลอกมาอยู่ที่ไหนบ้างในโลกนี้ทางเมียวดียังเหลืออยู่ไหม
ค่ะค่ะ
ทางเขตทางพื้นที่ตรงนี้ยังมีอีกไหม คือถ้าเราตรงนี้ได้ มันก็จะทำให้เรามีความชัดเจนว่าโอเค แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรงนี้หมดไปแล้ว
ภาพรวมภายนอกอ่ะรัฐบาลก็ได้ทำไปแล้วนะคะแต่ว่าในภาพรวมของการตัดตอนของเจ้าหน้าที่ที่ไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้คือพี่ได้ดำเนินการไหมคะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการ สั่งให้ไปช่วยราชการบางส่วนนะครับเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งในหลักการบริหารที่ต้องทำ
ค่ะ
นะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปมีความผิดนะครับ
อืม
เราก็ต้องมีการตรวจสอบ ตรวจสอบอันนี้เป็นหลักการบริหารในส่วนของเรื่องเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเรียนว่าถ้าถ้าตามข่าวกันไม่ว่าจะตรงจุดไหนอย่างเช่นอุบลราชธานีหรือที่เจ้าหน้าที่ไปเกี่ยวข้อง เราก็จะมีการดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดทุกคนนะครับไม่มีละเว้น การแก้ไขปัญหาตรงนี้จะทำได้เนี่ย ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆผมเรียน ให้พี่น้องประชาชนทราบว่าตำรวจเรามีการสืบทำลักตลอดนะครับว่ามีใครเกี่ยวข้องหรือไม่ เพราะการที่เราจะเอาผิด เราไม่สามารถที่เอาผิด โดยที่ว่าข้อมูลไม่เพียงพอเพราะเรื่องพวกนี้ต้องต่อสู้กันในชั้นศาล
อืม ค่ะทีนี้แผนต่อไปของพี่ที่จะควบคุมเขตพื้นที่เสี่ยงต่างๆในเขตชายแดนค่ะพี่มีมาตรการยังไงบ้างคะ
อืม อืม กำลังวิเคราะห์เกี่ยวเรื่องมาตรา สิบสอง พรบคนเข้าเมือง
ค่ะ
กับเรื่องของ กฎหมายทางกฎอัยการศึกตอนนี้เราพบว่าคนที่เข้าไปในพื้นที่อำเภอแม่สอดคนต่างชาติที่เข้าไปส่วนใหญ่เลย สมัครใจเข้าพื้นที่
ค่ะ
จำนวนมากเลยที่ไม่มีแผนการท่องเที่ยวไม่มีแผนการในจองที่พัก ไม่มีไฟล์บินกลับเราก็ไม่มีอำนาจที่จะไม่ให้เขาเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดได้เรายังไม่มีกฎหมายตัวนี้
อืม
ซึ่งเราเชื่อว่านะครับถ้าคนที่เข้าไปแล้วมีแนวทางอย่างนี้ไม่มีแผนที่ชัดเจนอย่างเงี้ย ก็มีแนวโน้ม
ค่ะ
ที่จะลักลอบข้ามไปช่องธรรมชาติเพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นกลายเป็นว่าไปถูกหลอกเข้าไปอยู่กับ call center ซึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องของ false criminality ขึ้นมา
ค่ะ
เต็มใจมา แต่มารู้ตัวว่าถูกมามาถูกหลอกภายหลังในฐานะที่เราเป็นประเทศที่เขาผ่านเข้ามา
ค่ะ
จริงๆแล้วปัญหามันเกิดที่ประเทศที่สามซึ่งผมเองกำลังพิจารณาเรื่องของ มาตรา สิบสอง ของพรบคนเข้าเมืองในการปฏิเสธ นะครับอาจจะต้องบุคคลนี้อาจจะถูกปฏิเสธการเข้าการอยู่ในประเทศไทย นะครับเพราะเราน่าเชื่อว่าอาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
ค่ะ
หรือการใช้การสร้างเงื่อนไขในกฎหมาย ที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎอัยการศึกว่าคนที่ไม่มีแผนการท่องเที่ยวที่ชัดเจนไม่มีที่พักไม่มีไฟกลับอย่างเงี้ยจะเป็นเงื่อนไขที่จะไม่ให้เข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดตอนนี้ เราพยายามทำความเข้าใจ ว่า ตกลงแล้ว คนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ฝั่งเมียวดีทางชเวโกโกทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ที่เข้าไป คนต่างชาติที่เข้าไป ไม่ว่าจะเข้าไปจากส่วนไหนเลยนะครับ ไม่ว่าจะมาจากย่างกุ้งทางตอนเหนือของพม่าทางใต้ของจีนหรือจากประเทศไทย เขาเข้าไปเนี่ย เข้าไปด้วยเงื่อนไขอะไร ถูกหลอก
ค่ะ
สมัครใจ หรือว่ามาถูกหลอกภายหลัง นะครับหรือจริงๆแล้วเขาไปทำงานด้านอื่น ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่อง call center มีบ่อนออนไลน์
ค่ะ
มี entertainment complex
อืม
มิติตรงนี้ผมว่าเราต้องทำความเข้าใจให้ได้ เพราะท้ายที่สุดเนี่ย เราก็สามารถที่จะกลับมาดูว่ามาตรการที่ประเทศไทยจะใช้ก็คือใช้อะไร ปัจจุบันนี้เราใช้มาตรการ เข้มข้นในการตรวจสอบซักถามชาวต่างชาติทุกคนที่เข้าพื้นที่อำเภอแม่สอด
ค่ะ
มีการบันทึกวิดีโอ อันนั้นคือมาตรการที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่เราก็ทำให้เราเห็นได้ว่าคนที่เข้าไป คือมีความตั้งใจเข้าไป ในความ mindset ของพวกเราตอนแรกทั่วโลกเลย พวกนี้ถูกบังคับ
ค่ะ
หลอก ขึ้นรถไปแล้วจะข้ามไปฝั่งนู้น แต่สิ่งที่เราเห็น ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเราพบว่า พวกนี้ ส่วนใหญ่คือ สมัครใจเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดจะเข้าไปทำธุรกิจไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครถูกบังคับเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งบางคนเนี่ยที่เจ้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็เชื่อว่าน่าจะถูกหลอก
ค่ะ
ให้คุยกับสถานทูตเขาก็ยืนยันว่าเขาจะเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดไปเที่ยวสรุปแล้วเราสามารถตอบได้แล้วเราตอบคนทั่วโลกได้เลยว่าคนที่มาเนี่ยตั้งใจมาอย่างหวังชิงก็สมัครใจมา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการที่เขาข้ามไปฝั่งนู้นแล้วถูกบังคับถูกหลอก อันนี้มันเป็นเรื่องการค้ามนุษย์อีกรูปแบบนึงคือไม่จำเป็นจะต้องแบบบังคับมาจากต้นทาง
ค่ะ
สมัครใจมา แล้วไปปลายทางกลายเป็นว่าอ้าว ไม่จริงไม่ตรงปก กลายเป็นถูกหลอกอันนี้ก็เรียกว่า false criminality แต่ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่มิติของเราคือพวกนี้สมัครใจมาแล้วอันนี้เราตอบคนทั่วโลกได้เลยว่าผมว่า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครใจมาแต่ท้ายสุดอาจกลับนำไปสู่ false criminality
อืม
ซึ่งประเทศไทย ทางการไทยจะช่วยตรงนี้ ไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาโดยพยายามจะเข้มงวดซึ่งตอนนี้สถานทูตต่างๆก็ มาฝากความหวังไว้ที่เราเหมือนกันให้เราช่วยเพราะว่าเวลาเขาคุยกับคนของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยืนยันว่าจะเข้า
อืม
เราอาจจะร่วมมือกับประเทศประเทศต่างๆว่าเฮ้ยอย่างนี้ เราควรจะต้องมีการจำกัดหรือมีการไม่อนุญาตให้เขาเข้าในพื้นที่อำเภอแม่สอดนี้เป็นต้นครับ
สอดคล้องกับข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ระบุว่าบุคคลจำนวนมากเดินทางออกจากประเทศไทยผ่านเส้นทางธรรมชาติหรือช่องทางผิดกฎหมายโดยสมัครใจและไม่ได้ถูกหลอกให้ไปทำงานอย่างที่กล่าวอ้าง ในบางกรณีเหยื่อที่ร้องขอความช่วยเหลืออาจเป็นบุคคลที่มีส่วนร่วมในขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมมือกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ได้ออกมาตรการการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขบวนการค้ามนุษย์ พร้อมช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกหลอกไปทำงานในประเทศเมียนมา หนึ่งในแนวทางสำคัญคือ การประชุมตัวแทนตำรวจจากหลายประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล โดยเฉพาะประเทศที่มีพลเมืองตกเป็นเหยื่อ ขณะที่ ยู เอ็น โอ ดี ซี จะเข้ามาคัดแยกเหยื่อออกจากกลุ่มมิจฉาชีพ และจัดหาล่ามช่วยแปลภาษาสำหรับเหยื่อจากหลายประเทศ ส่วนรายชื่อผู้ต้องสงสัยจำนวน สามพันเจ็ดร้อย คนที่ทางจีนได้ส่งมา ข้อมูลเชิงลึกพบว่าเป็นชาวจีนที่ทำงานอยู่ในประเทศเมียนมา และมีความเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่ามีหมายจับสากล หรือมีการจับกุมแล้วกี่ราย
เปิดเผยเนี่ย เราก็ บางมิติเราก็ต้องเลือกกลุ่มว่าจะเอาใครเป็นแรนดอม
โชติมาจันคงสืบสวนความจริงรายงาน
จับมาแล้วเราซักเราใช้วิธีการสืบสวน ซักถามเนี่ยก็จะได้ข้อมูลในระดับหนึ่งว่า คือถ้าคุณทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆอ่ะ คุณทำหน้าที่อะไร